ผมขอเชิญสาธุชนทุกทุกคน ที่เคร่งครัด
ขอเชิญร่วมงานและเที่ยวงาน งานบุญงานกุศลครั้งยิ่งใหญ่ ยกช่อฟ้าอุโบสถณวัดห้วยทราย วัดห้วยทรายตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง ระหว่างวันที่ 22 ถึง 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 นี้ 29 พฤษภาคม ร่วมพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ
อยู่ที่คน
โดยมีกำหนดการดังนี้ วันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 7 นาฬิกา ถวายพระทานเช้าแด่พระสงฆ์สามเณร เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์จำนวน 10 รูปประจำอาสนะ เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีพลตรีสราวุธจันทร์พุ่ม ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาการภาค 4 จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ขอสมาทานศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล ประธานในพิธี ประจำแท่นรับคำกล่าวรายงานนายพรพนมจันทรเทพนายอำเภอป่าบอนกล่าวรายงาน ประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน เวลา 10:20 นาทีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายปัจจัยไทยธรรมกับปิยพันธ์กรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาคาถา เวลา 11 นาฬิกาถวายพระทานเพลแด่พระภิกษุสามเณร วันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 7 นาฬิกาถวายพระทานเช้าแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 11 นาฬิกาถวายพระทานเพลแด่พระสงฆ์สามเณร เวลา 13 นาฬิกาพระครูปลัดวรธรรมวัฒน์ประธานสงฆ์นางนิสากร วิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ประธานฝ่ายคฤหัสถ์คณะสงฆ์และพุทธบริษัทและนักบุญพร้อมกันที่อุโบสถ เวลา 13:20 นาทีประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล รับศีล ประธานสงฆ์ไปยังแท่นที่จัดไว้ เจิมช่อฟ้า ปิดทองคล้องพวงมาลัย ผูกผ้าสามสี เจ้าภาพยกช่อฟ้า ร่วมผูกผ้าสามสี เป็นอันเสร็จพิธี
ช่วยพดุง
มาร่วมบุญร่วมกุศลและตื่นตาตื่นใจกับการออกร้านแสดงสินค้าราคาถูก ของกินของใช้ เสื้อผ้าแฟชั่น พร้อมสวนสนุกและการละเล่นต่างๆ ครบครัน
ประดามี
พร้อมชมความบันเทิงบนเวทีการแสดงทุกค่ำคืนตลอดงาน
สร้างกุฎี
22 พฤษภาคมชมฟรีหนังตะลุงอ้นกวี 23 พฤษภาคมชมฟรีวงลูกคลักรำวงสามัคคี
จุดเทียนเวียนเมียเราย่องลักเบียแล้วไปเมาสุรา จุดเทียนเวียนเมียเราย่องลักเบียแล้วไปเมาสุรา คืนนี้
24 พฤษภาคมชมฟรีวงสาคู
ฮีมินไม่ทันล้นจากหัว ก็คิดหาผัวเสียแล้ว
ปะทะวงมะนาวหวาน
หลงเชื่อเธอมานานวัน แต่เธอนั้นคิดว่าฉันตามเธอไม่ทัน
25 พฤษภาคมพบกับคอนเสิร์ตวงซูซู
ถิ่นพี่น้องไทยมุสลิม อับดุลลอฮ์อับดุลลอฮ์ อับดุลลอฮ์อับดุลลอฮ์
26 พฤษภาคมชมฟรีพบกับวงพริกไทยดำ
และแล้วและเราทั้งสองก็ได้คบและไปได้ดีทำไมเธอกลับมา
ปะทะวงสายเสมอ
ถ้าเป็นคนที่ใช่ยังไงสุดท้ายต้องได้รักกันสุขทุกข์ร่วมฝ่าฟัน
27 พฤษภาคมพลาดไม่ได้พบกับศิลปินหนวดจิรพัฒน์
คิดถึงแล้วล่ะโรไม้คิดถึงสาวที่อยู่ไกล
มาพร้อมกับเต็มนาวา
ไม่รู้มีแฟนแล้วไหม ไม่รู้ว่าชายคนนี้แอบรักและคอยหวังดี
ร่วมด้วยเดชอิสระ
เธอบอกว่าถ้าโลดนามันคงต้องรอย ปากบ่น้อยน้อย มันคงต้องดูดี
28 พฤษภาคมชมฟรีสุดยอดมโนราปักใต้พบกับมโนราไข่เลี่ยมสอนชัย
ได้พักพิง อย่าประวิง
อย่าลืมมาร่วมบุญร่วมกุศลครั้งยิ่งใหญ่ยกช่อฟ้าอุโบสถณวัดห้วยทรายวัดห้วยทรายตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงระหว่างวันที่ 22 ถึง 29 พฤษภาคมพุทธศักราช 2566 นี้
อยู่ที่คน ช่วย
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดอำนวยอวยพรให้ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ